กระดิ่งเรื่องราวที่คุณไม่เคยคาดคิด เปลวไฟเศรษฐีช่วยชีวิตเด็กน้อยสองคน แต่คุณจะตกใจเมื่อรู้ว่าแม่ของพวกเขาคือใคร
Faccina che urla di terrore.
สัญลักษณ์การชนกันเขาคือเศรษฐีที่มีทุกอย่าง แต่ไม่เคยคิดว่าจะพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตจากการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว ตาสิ่งที่เขาค้นพบจะทำให้คุณไม่สามารถหยุดดูได้จนจบ มาร่วมลุ้นไปกับเขาในเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดความลับ และการเริ่มต้นใหม่ที่จะทำให้คุณอ้าปากค้าง ชี้มือไปทางขวาคลิกดูตอนนี้ คุณจะไม่มีทางลืมเรื่องนี้ได้เลย เศรษฐีใหญ่ชื่อคุณวิชัย ขับรถหรูผ่านตรอกแคบในย่านสลัมตอนค่ำ ไฟหน้ารถส่องไปเห็นเด็กสองคนนั่งกอดเข่าตัวสั่น ร่างกายพวกเขาเต็มไปด้วยคราบโคลนและแผลถลอก เสื้อผ้าขาดวิ่นริมฝีปากแห้งผาก เสียงร้องไห้เบาๆดังสะท้อนในความเงียบ คุณวิชัยจอดรถลงมาใจเต้นแรง เขาคุกเข่าลงมองใบหน้าเด็กน้อยอย่างสงสาร หนูเป็นอะไรทำไมอยู่ตรงนี้ เขาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เด็กหญิงคนพี่ก้มหน้าพูดเสียงเบาแม่ไม่มา แม่หายไป เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างจุกอยู่ที่คอ มือหนึ่งลูบหัวเด็กอีกมือหยิบมือถือโทรเรียกตำรวจ ระหว่างรอเฉพาะเด็กนั่งในรถเปิดแอร์เบาๆให้พวกเขาอุ่นขึ้น ดวงตาเด็กน้อยเต็มไปด้วยความกลัวและไม่ไว้ใจ แต่พอได้ดื่มน้ำและกินขนมพวกเขาก็เริ่มยิ้มได้เล็กน้อยตำรวจมาถึงไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาพาเด็กไปตรวจร่างกายและสอบถามข้อมูล คุณวิชัยขอติดตามไปโรงพักเขาอยากรู้ว่าแม่ของเด็กคือใคร เด็กหญิงยื่นรูปเก่าใบหนึ่งให้ตำรวจ เป็นภาพขาวดำเก่าๆ มีหญิงสาวยืนอยู่ข้างลูกสองคน คุณวิชัยมองภาพนั้นใจเริ่มสั่น เขาค่อยๆหยิบแว่นขึ้นมาใส่มองใกล้ขึ้นอีกนิด ริมฝีปากเริ่มสั่นมือที่ถือรูปเริ่มเย็นเฉียบ เขารู้จักผู้หญิงในภาพ หญิงสาวในรูปคืออดีตคนรักของเขาเมื่อ สิบห้า ปีก่อน เธอชื่อพิมพ์แขหญิงสาวจากต่างจังหวัดผู้มีรอยยิ้มอบอุ่นเสมอ เขาเคยรักเธอมาก แต่ครอบครัวเขาไม่ยอมรับเธอ เขาจำได้ว่าเธอร้องไห้ในวันที่เขาตัดสินใจทิ้งเธอ แล้วเธอก็หายไปจากชีวิตเขาตั้งแต่นั้น ตอนนี้เขากำลังมองหน้าลูกของเธอ เขาหันไปมองเด็กทั้งสอง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา แววตาเด็กชายคนเล็ก เหมือนเขาในวัยเด็กไม่มีผิด คุณวิชัยยืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขาหายใจลึกพยายามประคองตัวเองไม่ให้ทรุดลง เสียงตำรวจถาม คุณรู้จักแม่เด็กเหรอครับ คุณวิชัยหันไปช้าๆสีหน้าซีดเผือด เขาพยักหน้าเบาๆน้ำตาคลอเบ้า แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา ประตูสถานีตำรวจเปิดออกอย่างแรง เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งรีบเดินเข้ามาพร้อมกับเอกสารในมือ เราพบที่อยู่ล่าสุดของแม่เด็กแล้ว ข้าอยู่ในเขตชานเมือง คุณวิชัยสะดุ้งเล็กน้อยหันมามองทันที เธอยังมีชีวิตอยู่หรือ เสียงของเขาแทบไม่ออกมา เจ้าหน้าที่พยักหน้า เรายังไม่แน่ใจค่ะแต่มีเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นเธอเมื่อไม่กี่วันก่อน หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง มือกำแน่นจนเหงื่อซึม เขาขออนุญาตตามไปด้วย รถตำรวจเคลื่อนตัวช้าๆผ่านตรอกซอยเล็กๆที่เต็มไปด้วยบ้านไม้เก่า สายลมพัดเอากลิ่นฝุ่น และควันไฟลอยมาแตะจมูก คุณวิชัยนั่งเงียบเหงื่อเย็นซึมเต็มแผ่นหลัง เขานึกถึงใบหน้าของพิมพ์แขตอนสุดท้ายที่เห็น แววตานั้นเจ็บปวดจนเขายังจำได้ติดตา รถจอดหน้าบ้านไม้โทรมๆหลังหนึ่ง เจ้าหน้าที่เดินขึ้นไปเคาะประตู เสียงฝีเท้าเบาๆขยับใกล้เข้ามาจากในบ้าน ประตูเปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮ่าหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ในเงามืดของบ้าน เธอดูซูบผอมผิวคล้ำและดวงตาลึกโหล แต่ในทันทีที่เธอก้าวออกมาสู่แสงไฟหน้าบ้าน คุณวิชัยก็จำได้ทันทีว่าเป็นเธอ พิมพ์แข เขาเอ่ยชื่อเธอเบาๆเหมือนกลัวว่ามันจะหายไปในสายลม หญิงสาวชะงักดวงตาเบิกกว้าง เธอมองเขาอยู่ครู่หนึ่งเหมือนพยายามทบทวนความทรงจำ แล้วจู่ๆร่างของเธอก็สั่นสะท้านน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม คุณวิชัย เสียงของเธอเบาราวกระซิบแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คุณวิชัยเดินเข้าไปใกล้ใจเต้นแรงจนแทบยืนไม่ไหว เด็กสองคนนั้นคือ เธอพยักหน้าเบาๆน้ำตาไหลไม่หยุด ลูกของเรา เขาทรุดนั่งลงบนขั้นบันไดไม้ความจริงกระแทกใส่หัวใจอย่างแรง เสียงแมลงกลางคืนดังระงม แต่โลกของเขาเงียบสนิท มือที่เคยมั่นคงในธุรกิจนับพันล้านกลับสั่นเหมือนเด็กหลงทาง เขามองหน้าเธอแล้วพูดเสียงสั่น ทำไมเธอไม่บอกฉัน เสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความสับสน พิมพ์แขกัดริมฝีปากแน่นสะอื้นก่อนตอบ ฉันพยายามจะบอก แต่คุณไปแล้วไปแบบไม่มีแม้แต่คำลา เธอยืนตัวตรงแม้จะสั่นสะท้านทั้งร่าง ฉันไม่มีใครไม่มีเงิน ไม่มีบ้านฉันต้องเลี้ยงลูกคนเดียว คุณวิชัยน้ำตาคลอหัวใจบีบแน่น เขาเคยคิดว่าตัวเองเสียสละเพื่อครอบครัว แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาทิ้งชีวิตสามชีวิตไว้ข้างหลัง พวกเขาลำบากมากใช่ไหม เธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ฉันพยายามทำทุกอย่างซักผ้าล้างจานรับจ้างรายวันบางวันไม่มีข้าวให้ลูกกิน เสียงเธอสั่นเหมือนจะขาดใจ คุณวิชัยยกมือขึ้นปิดหน้า ภาพเด็กสองคนนั่งข้างถนนกลับมาในหัวอีกครั้ง แล้วตอนนี้ล่ะ พวกเขาอยู่กับฉัน พิมพ์แขสะดุ้ง คุณเจอพวกเขา เขาพยักหน้าดวงตาแดงก่ำ ฉันเห็นพวกเขานั่งร้องไห้ข้างถนนตัวสั่นหิวและกลัว เธอยกมือขึ้นปิดปากร่างกายอ่อนแรงทรุดลงนั่งกับพื้น ฉันไม่อยากให้พวกเขารู้ว่าฉันล้มเหลวขนาดนี้ เธอร้องไห้ออกมาดัง ฮ่าฮ่า เสียงสะอื้นดังก้องไปทั่วความเงียบของชานเมือง คุณวิชัยขยับเข้าไปใกล้มือเอื้อมไปจับมือเธอเบา ฮ่าฮ่า ฉันก็ล้มเหลวเหมือนกัน เขาหยุดนิ่งรวบรวมสติ แต่วันนี้เรายังมีโอกาส เธอเงยหน้ามองเขาแววตาสั่นไหว เขาจับมือเธอแน่นขึ้น ฉันจะพาพวกเขากลับบ้าน บ้านที่อบอุ่นที่ควรเป็นของพวกเขา พิมพ์แขยังคงนิ่งงันน้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮ่า แต่ในแววตานั้นเริ่มมีแสงแห่งความหวังแทรกขึ้นมา ในขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าเล็กๆก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงฝีเท้านั้นเบาและรีบเร่ง เธอหันไปมองอย่างรวดเร็วก่อนจะอ้าปากค้าง เด็กหญิงคนพี่วิ่งเข้ามาในลานบ้านดวงตาเบิกกว้าง แม่ เสียงเรียกของเธอดังชัดในยามค่ำ พิมพ์แขกขึ้นอย่างรวดเร็วน้ำตาไหลไม่หยุด เธออ้าแขนออกเด็กน้อยพุ่งเข้ามากอดเต็มแรง แม่อยู่ที่นี่จริงๆ น้ำเสียงสั่นเครือของเด็กน้อยแทงใจผู้เป็นแม่ ไม่นานเด็กชายคนเล็กก็ตามมาวิ่งหน้าตั้งตามพี่สาว เขากระโจนเข้าหาแม่ทันที ทั้งสามคนกอดกันแน่นร้องไห้สะอึกสะอื้น คุณวิชัยยืนมองภาพตรงหน้ามือกำแน่นใจเต้นระรัว เขาไม่รู้ว่าควรจะยิ้มหรือร้องไห้ ทุกอย่างในโลกของเขากลับตาลปัตรภายในไม่กี่ชั่วโมง เขาเคยมีทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีอะไรเลย จนกระทั่งวันนี้ พิมพ์แขเงยหน้ามองเขาน้ำตาคลอเบ้า เธอส่งยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย พวกเขารักพ่อของเขานะ เสียงของเธอเบาราวสายลม เด็กหญิงคนพี่หันมามองเขาอย่างสงสัย พ่อเหรอ คุณวิชัยย่อเข่าลงมองตาลูกทั้งสองอย่างจริงใจ ใช่พ่อเอง เขายื่นมือออกไปช้าๆหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เด็กชายคนเล็กขยับเข้าใกล้ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยๆเอื้อมมือมาสัมผัสมือเขา มือเล็กๆนั้นอุ่นและสั่น แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาล ทันใดนั้นเสียงสะอื้นของพิมพ์แขก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเสียใจ เธอร้องไห้เพราะความโล่งใจและรักที่ท่วมท้น คุณวิชัยโอบลูกทั้งสองไว้ เบาๆเหมือนกลัวพวกเขาจะหายไป กลิ่นเหงื่อและฝุ่นจากร่างเด็กน้อยทำให้เขาสะอึก แต่มันเป็นกลิ่นของชีวิตที่แท้จริง กลิ่นของความจริงที่เขาเคยมองข้าม เขาหันไปสบตาพิมพ์แข ในแววตาเธอมีทั้งคำถามความกลัวและความหวัง ถ้าฉันจะเริ่มใหม่ กับเธอและลูกๆ เขาพูดช้าๆน้ำเสียงแน่วแน่ เธอจะยอมให้ฉันทำไหม พิมพ์ขนิ่งไปพักหนึ่ง แสงไฟสลัวสะท้อนดวงตาเธอเป็นประกายวาว เธอไม่ตอบทันทีแต่หันไปมองลูก ฮ่าฮ่า เด็กทั้งสองกำลังกอดพ่อไว้แน่น ไม่มีคำพูดใดจากปากของเธอ แต่เธอก้าวเข้ามาใกล้แล้ววางมือบนแขนของเขา เบาและอ่อนโยน แววตาของเธอคือคำตอบที่ชัดเจน ลมเย็นยามค่ำคืนพัดผ่านอย่างแผ่วเบา ใบไม้ไหวปลิวราวเสียงกระซิบของโชคชะตา แต่ในใจของพวกเขามีเพียงความอบอุ่นที่กำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เด็กหญิงคนพี่เงยหน้าขึ้นมองพ่อกับแม่สลับกัน แววตาเธอเปล่งประกายสงสัย แต่เต็มไปด้วยความหวัง เราจะได้อยู่ด้วยกันจริงๆใช่ไหมคะ คุณวิชัยก้มลงจูบหน้าผากลูกเบา ฮ่าฮ่า ใช่จ้าพ่อสัญญา เขามองหน้าพิมพ์แขอีกครั้งน้ำเสียงหนักแน่น ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน พ่อจะไม่ปล่อยให้พวกหนูต้องอยู่ตามลำพังอีกแล้ว เด็กชายคนเล็กยิ้มกว้างก่อนจะโผล่เข้ากอดพ่อแน่น มือเล็กๆนั้นเกาะเขาไว้แน่นเหมือนกลัวว่าจะหลุดหายไป พิมพ์แขยืนมองภาพนั้นน้ำตายังคลอ แต่เป็นน้ำตาแห่งความอบอุ่น บ้านไม้เก่าๆที่เคยเต็มไปด้วยความเงียบเหงา ตอนนี้กลับอบอวลด้วยเสียงหัวเราะ และลมหายใจของครอบครัว แม้รอบตัวจะยังเป็นความมืดของย่านแออัด แต่ในหัวใจของพวกเขากลับมีแสงสว่างสาดส่อง คุณวิชัยสูดลมหายใจลึกสูดเอากลิ่นดิน และไม้เก่ารอบตัว เขาไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่เขารู้แน่ชัดว่า เขาจะไม่เดินคนเดียวอีกต่อไป เขาไม่ได้แค่ช่วยชีวิตเด็กสองคนในคืนนี้ เขาได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเช่นกัน พิมพ์แขจับมือเขาไว้แน่นขึ้น แววตาของเธอไม่ใช่หญิงสาวที่อ่อนแออีกต่อไป แต่คือแม่ผู้ผ่านพายุชีวิต และยังยืนหยัดเพื่อคนที่เธอรัก เราจะเริ่มต้นที่นี่หรือไปที่อื่น เสียงของเธอมั่นคงแต่แฝงด้วยคำถาม คุณวิชัยหันมามองบ้านไม้หลังเก่า มองรอยแตกบนฝาไม้ และเงาของอดีตที่ยังติดอยู่ในนั้น เขาไม่ลังเลเลย ไปบ้านของเรา บ้านที่ปลอดภัยอบอุ่น และมีอนาคต เด็กทั้งสองหันมามองกันดวงตาเปล่งประกาย เหมือนได้ยินคำว่าบ้านเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีความหมาย พิมพ์ขยิ้มบางๆแล้วพยักหน้า เธอเดินเข้าไปในบ้านค่อยๆเก็บของน้อยชิ้นใส่ถุงผ้าเก่า ฮ่าฮ่าไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่มีของหรูหรา มีเพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชุดกับสมุดวาดเขียนของลูก คุณวิชัยมองทุกอย่างรอบตัวเงียบ ฮ่าฮ่าเขาไม่พูดอะไร เพราะรู้ดีว่าความจนไม่ใช่ความน่าอาย สิ่งที่น่าภูมิใจคือการที่พวกเขายังอยู่ และไม่เคยยอมแพ้ เมื่อทุกอย่างพร้อมพวกเขาออกจากบ้านหลังนั้นช้า ฮ่าฮ่าเดินผ่านซอยเล็กๆที่มีแต่ความเงียบเหงา คุณวิชัยเปิดประตูรถให้พิมพ์แขกับลูกๆขึ้นไปนั่ง เขาขึ้นนั่งฝั่งคนขับหันไปมองกระจกหลัง เห็นภาพบ้านไม้ค่อยๆเลือนหายไปในความมืด แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้จากไปเพื่อทิ้งใครไว้ข้างหลังอีกแล้ว เขาขับรถออกไปสู่ถนนใหญ่ ไฟหน้ารถตัดผ่านความมืดด้วยความมั่นใจ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นเบาๆจากเบาะหลัง มันคือเสียงแห่งชีวิตใหม่เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมานานเหลือเกิน และในใจของเขาเงียบสงบกว่าที่เคยเป็นมาตลอดชีวิต คุณวิชัยหันไปมองกระจกหลังอีกครั้ง เห็นลูกทั้งสองนั่งพิงกันหลับตาพริ้มอย่างไร้กังวล มือของพิมพ์แขวนอยู่บนตักของลูกชายเธอลูบเบาๆอย่างอ่อนโยน เขายิ้มบาง ฮ่าฮ่าเป็นรอยยิ้มที่ไม่เคยเกิดขึ้นจากเงินหรือความสำเร็จใด ฮ่าฮ่าแต่เกิดจากความรักที่เขาเพิ่งเข้าใจความหมายอย่างแท้จริงในคืนนี้ รถแล่นไปตามถนนที่ทอดยาวออกจากชานเมือง แสงไฟสองข้างทางค่อยๆสะท้อนผ่านกระจก เขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย เขาอาจต้องเผชิญกับคำถามความสงสัยและสายตาผู้คน แต่เขาไม่กลัวอีกแล้ว เพราะในที่สุดเขาก็ได้พบสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี ไม่ใช่คฤหาสน์หลังโต แต่คือเสียงหัวเราะของลูก คือมือของผู้หญิงที่เคยรักและยังรักเขาอยู่ คือครอบครัว เขาเหยียบคันเร่งช้า ฮ่าฮ่าปล่อยให้รถพาพวกเขาเข้าสู่รุ่งเช้าวันใหม่ วันที่จะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังอีกต่อไป ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากดำสนิทเป็นน้ำเงินเข้ม แสงแรกของรุ่งอรุณเริ่มแตะขอบฟ้าอย่างแผ่วเบา คุณวิชัยลดกระจกลงเล็กน้อย สายลมยามเช้าพัดเข้ามาเย็นสบายและสดชื่น กลิ่นหญ้าเปียกน้ำค้างลอยมากระทบจมูก เขาหลับตาชั่วครู่สูดหายใจลึก รู้สึกเหมือนได้ชำระล้างบางอย่างในหัวใจ เสียงลมหายใจสม่ำเสมอของลูกๆยังดังอยู่เบื้องหลัง พิมพ์แขหันมามองเขาเงียบ ฮ่าฮ่า แววตาเธอมีทั้งความอ่อนโยนและแรงศรัทธา ขอบคุณนะคะที่กลับมา คำพูดเรียบง่ายนั้นดังชัดในหัวใจเขา คุณวิชัยพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ฉันน่าจะกลับมาตั้งนานแล้ว เธอเอื้อมมือมากุมมือเขาไว้บนพวงมาลัย นิ้วเธอเย็นแต่สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ พวกเขานั่งเงียบไปอีกครู่หนึ่ง ปล่อยให้เสียงเครื่องยนต์กับเสียงลมพัดเป็นบทสนทนา แล้วในที่สุดเมืองหลวงก็เริ่มปรากฏขึ้นในสายตา ตึกสูงรถยนต์และแสงไฟที่ยังไม่ดับ คุณวิชัยรู้สึกเหมือนได้กลับเข้ามาในโลกเดิม แต่คราวนี้เขาไม่ได้กลับมาในฐานะเศรษฐีที่ว่างเปล่า เขากลับมาในฐานะพ่อและสามี ชายคนหนึ่งที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง พร้อมจะเผชิญทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักที่สุดในชีวิต รถค่อยๆแล่นเข้าสู่ซอยย่อยใกล้บ้านใหม่ของเขา แสงแดดยามเช้าทอผ่านต้นไม้สองข้างทาง กระทบกระจกหน้ารถเป็นประกายอุ่น บ้านหลังหนึ่งปรากฏตรงหน้า หลังสีขาวเรียบง่ายมีสนามหญ้าเล็กๆด้านข้าง คุณวิชัยจอดรถช้าๆหน้าบ้าน พิมพ์แขมงออกไปทางหน้าต่างสีหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ที่นี่หรือค่ะ เขายิ้มเล็กน้อยพยักหน้า ใช่บ้านที่ฉันตั้งใจสร้างไว้ แม้ตอนนั้นจะไม่รู้ว่ามีใครรออยู่หรือเปล่า เธอเงียบไปครู่หนึ่งน้ำตาคลอเบ้าอีกครั้ง คุณวิชัยลงจากรถเดินอ้อมมาเปิดประตูให้ ลูกๆยังหลับอยู่เขาค่อยๆอุ้มเด็กชายคนเล็กขึ้นแนบ่อ พิมพ์แขอุ้มลูกสาวไว้ในอ้อมแขน พวกเขาเดินเคียงกันเข้าไปในบ้านอย่างเงียบ ฮ่าฮ่ากลิ่นไม้ใหม่และกลิ่นแดดยามเช้าคละคลุ้งในอากาศ ทุกอย่างในบ้านยังสะอาด เรียบร้อย เหมือนรอการเริ่มต้นของครอบครัวที่หายไป เขาวางลูกชายลงบนโซฟานุ่มสีครีม เด็กชายขยับตัวนิดหน่อยแล้วยังหลับต่ออย่างสบาย พิมพ์แขวงลูกสาวไว้ข้างกันห่มผ้าเบา ฮ่าฮ่าพวกเขาหันมามองหน้ากัน ไม่มีคำพูดใดอีก แค่เพียงรอยยิ้มและแววตาที่บอกว่า เรากลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว บรรยากาศในบ้านเงียบสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงนาฬิกาตามผนังดังไปทีละติดๆ เหมือนเวลาที่ถูกหยุดไว้เพียง เพื่อให้พวกเขาได้หายใจและพักผ่อน คุณวิชัยยืนอยู่หน้าต่างมองออกไปข้างนอก ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าขอบฟ้าที่ไกลออกไปดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความหวังใหม่ เขารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ไม่ใช่แค่ในเรื่องของชีวิตที่ดีขึ้น แต่เป็นการเติบโตที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เขาหันมามองพิมพ์แขที่นั่งอยู่บนโซฟากับลูก ฮ่าฮ่าพิมพ์แขยิ้มให้เขารอยยิ้มที่ดูเหมือนจะบอกว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นนะ เขาเดินไปนั่งข้างๆเธอค่อยๆยื่นมือไปจับมือของเธอ มันเป็นการสัมผัสที่เต็มไปด้วยความมั่นคง และการสัญญาในใจ เราจะทำให้ดีขึ้นทุกวันนะ เขาพูดเบา ฮ่าฮ่าพิมพ์แขพยักหน้าช้าๆ แต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเชื่อใจ ฉันเชื่อในตัวคุณ เด็กๆเริ่มขยับตัวและตื่นขึ้น ลูกชายคนเล็กยิ้มหวานให้พ่อก่อนจะดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัว ส่วนลูกสาวหันมามองพิมพ์แขด้วยสายตาเต็มไปด้วยคำถาม แม่ พ่อจะอยู่กับเราจริงๆหรือคะ พิมพ์แขหัวเราะเบาๆ และโอบกอดลูกสาวไว้ ใช่แล้วค่ะพ่อจะอยู่กับเราตลอดไป คุณวิชัยมองเด็กทั้งสองอย่างอ่อนโยน เขารู้ว่าไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าการให้ความรักและการดูแลครอบครัว เขาหันมามองพิมพ์แขอีกครั้ง และในขณะนั้นเองเขารู้ว่าการเดินทางที่แท้จริงของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้น คุณวิชัยลุกขึ้นจากโซฟาช้าๆขยับไปที่ห้องครัวที่ยังดูใหม่และเรียบร้อย แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างทำให้ห้องครัวดูอบอุ่นขึ้น เขาเปิดตู้เย็นหยิบขวดน้ำออกมาแล้ว หันไปมองพิมพ์แขและลูก ฮ่าฮ่าเด็กๆเริ่มเล่นกันอย่างร่าเริง ลูกชายคนเล็กหยิบบอลมาเล่นในห้องนั่งเล่น พิมพ์แขยิ้มให้กับภาพตรงหน้าก่อนจะหันไปพูดกับเขา วันนี้เราไปหาซื้อของใหม่ๆให้ลูกๆกันไหมคะคำถามของเธอทำให้เขาหยุดคิดสักครู่ ซื้อของใหม่เหรอ เขาถามกลับ ใช่ค่ะบางทีการเริ่มต้นใหม่ก็ต้องมีสิ่งใหม่ๆบ้าง เธอตอบพร้อมรอยยิ้ม เขาพยักหน้าเบาๆแล้ว เดินไปหาพวกเขา ถ้าอย่างนั้นพ่อจะพาพวกหนูไปซื้อของที่พวกหนูอยากได้ ลูกๆตาโตขึ้นทันที จริงเหรอคะ ลูกสาวคนโตถามเสียงใส คุณวิชัยยิ้มกว้าง จริงสิ วันนี้พ่อ และแม่จะพาพวกหนูไปทำสิ่งที่ฝันเอาไว้ พิมพ์แขมงเขาแล้วถามเสียงเบา ฝันของพวกเขาหรือของเรา เขาหันมามองเธอยิ้มอย่างอบอุ่น ของเราทุกคน ในขณะที่เด็กๆหัวเราะ และเตรียมตัวอย่างตื่นเต้น เขารู้สึกถึงความสุขที่แตกต่างจากที่เคยรู้จักมาก่อน มันไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จหรือความมั่งคั่ง แต่มันคือการได้ใช้ชีวิตที่มีความหมายรวมกับคนที่เขารัก และเขารู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ จะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะเดินเคียงข้างครอบครัวไปจนถึงที่สุด เพราะเขารู้ว่าบ้านที่แท้จริงไม่ใช่ที่ไหน มันคือที่ที่มีคนรัก และเป็นที่ที่เขารู้สึกเต็มทุกครั้งที่กลับมาที่นั่น ขณะที่เด็กๆเตรียมตัวออกไปซื้อของใหม่ พิมพ์แขเดินไปหยิบกระเป๋าเงินจากโต๊ะ เธอหยิบมันขึ้นมาแล้วมองไปที่คุณวิชัยด้วยแววตาที่สงบ คุณคิดว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนดีคะคำถามนั้นทำให้เขาหันมามองเธออีกครั้ง เขารู้สึกถึงความตั้งใจและความหนักแน่นในตัวเธอ ทุกคำถามจากเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนจะได้คำตอบในหัวใจของตัวเอง เขายิ้มให้เธอแล้วตอบกลับด้วยความมั่นใจ เราเริ่มจากที่นี่จากครอบครัวของเราก่อน พิมพ์แขยิ้มรับคำตอบของเขา แล้วพวกเขาก็ออกจากบ้านไปในที่สุด รถขับเคลื่อนออกจากบ้านใหม่ในย่านเงียบสงบ แสงแดดยามบ่ายเริ่มสะท้อนบนถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนและชีวิต เขารู้สึกถึงความอบอุ่นในทุกก้าวที่เขาเดินไปข้างหน้า ทุกครั้งที่เขาหันไปมองพิมพ์แขและลูก ฮ่าฮ่า เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบนี้ มีแค่พวกเขา และในขณะที่เสียงหัวเราะของลูกๆดังขึ้นจากเบาะหลัง เขารู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ จะไม่ใช่แค่การเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย แต่มันคือการสร้างความหมายใหม่ในชีวิตของพวกเขาทั้งหมด การเดินทางของครอบครัวนี้ไม่เคยหยุด และเขารู้ว่าเขาจะไม่ปล่อยมือของพวกเขาอีก แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ตอนนี้เขามีความมั่นใจว่า สิ่งที่พวกเขามีก็คือกันและกัน และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด รถแล่นไปตามถนนที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ และแสงแดดอุ่นๆของบ่ายวันนั้น แต่ในใจของพวกเขาทุกคนกลับเต็มไปด้วยความสงบ คุณวิชัยขับรถอย่างช้าๆตามจังหวะที่เหมาะสม ไม่รีบร้อนเหมือนกับเขากำลังดื่มด่ำกับทุกวินาทีของการเดินทางนี้ พิมพ์แขหันไปมองลูกๆที่นั่งเงียบๆเบาะหลัง เด็กๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เขามองไปที่เธอแล้วพูดเบาๆด้วยรอยยิ้ม เราจะอยู่แบบนี้ตลอดไปนะ พิมพ์แขมงเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอพยักหน้าเบาๆ และบีบมือเขาอย่างอ่อนโยน ใช่ค่ะ เราเป็นครอบครัวแล้ว เสียงของลูกสาวคนโตดังขึ้นจากเบาะหลัง แม่คะพ่อคะ เราไปซื้อของที่ร้านขนมได้ไหมคะคำถามที่เรียบง่ายแต่กลับทำให้หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุข ได้สิลูก วันนี้เป็นวันของเรา คุณวิชัยหันไปมองพิมพ์แขอีกครั้งแล้วพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า วันนี้ไม่ต้องคิดเรื่องอะไร เลยเราจะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด รถขับไปจนถึงร้านขนมเล็กๆที่พวกเขาเคยฝันถึง ลูกๆตาโตและตื่นเต้นเมื่อเห็นขนมมากมาย พิมพ์แขและคุณวิชัยยืนมองลูกๆด้วยรอยยิ้ม ชีวิตของพวกเขากำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความหมาย ความรักและการเริ่มต้นที่แท้จริง ในที่สุด พวกเขาก็พบแล้วว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่มีแต่คือคนที่อยู่เคียงข้างกัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่ไม่เคยทิ้งกัน พวกเขาจะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยกันเสมอ